สาเหตุที่เราต้องไล่มดและแมลงนะครับก็คือมดถือว่าเป็นพาหะที่สำคัญในการนำเพลี้ยและแมลงต่างๆเข้ามาสู่ต้นพืชต้นผักของเราที่เราปลูกในวันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอเทคนิคการไล่มดและแมลงด้วยน้ำสบู่สำหรับวิธีการทำนะครับให้เราใช้มือถูสบู่ละลายไปกับน้ำประมาณครึ่งนาทีก็พอหลังจากที่เราถูไปแล้วนะครับข้อสังเกตก็คือน้ำเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำสีขาวแล้วก็มีความลื่นทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยเพื่อเป็นการไล่มดไล่พวกแมลงที่อาศัยอยู่ในกระถางอาศัยอยู่ในแปลงปลูกซึ่งเราสามารถที่จะลดตามเวลาที่เราลดน้ำให้กับผักได้เลยนะครับเพื่อเป็นการตัดวงจรเพื่อเป็นการไล่มดซึ่งน้ำสบู่นะครับเราสามารถที่จะใช้ไล่พวกมดคันไฟหรือมดดำแล้วก็เป็นพวกแมลงปีกแข็งก็สามารถที่จะไล่ได้เช่นเดียวกันการใช้หนึ่งครั้งนะครับสามารถที่จะควบคุมพวกมดพวกแมลงต่างๆได้เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยหลังจากที่เราลดไปแล้วสามารถที่จะเก็บได้ก็คือเราสังเกตจากกลิ่นของสบู่ถ้าสบู่หมดกลิ่นเราก็สามารถเก็บได้เลยการใช้น้ำสบู่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่ทำเกษตรแบบอินทรีย์หรือเกษตรปลอดสารเพราะว่าตัวสบู่เนี่ยจะมีความปลอดภัยในการใช้งานสูงไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักนอกจากนั้นแล้วยังสามารถช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการพึ่งพาสารเคมีลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงไปได้อีกส่วนหนึ่งสำหรับวิธีการใช้น้ำสบู่ไล่มดและแมลงวิธีนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการไล่มดและแมลงด้วยน้ำสบู่สาเหตุที่เราต้องไล่มดและแมลงนะครับก็คือมดถือว่าเป็นพาหะที่สำคัญในการนำเพลี้ยและแมลงต่างๆเข้ามาสู่ต้นพืชต้นผักของเราที่เราปลูกนอกจากนั้นแล้วนะครับยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับต้นพืชก็คือการกัดทำลายได้โดยตรงนะครับสำหรับมดแล้วก็สามารถที่จะสร้างความรำคาญเวลาเราทำงานในสวนในแปลงผักในวันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอเทคนิคการไล่มดและแมลงด้วยน้ำสบู่นะครับสำหรับอุปกรณ์ในการทำเราก็จะมีบัวรดน้ำมีน้ำเปล่าแล้วก็มีสบู่ปริมาณน้ำที่ใช้เราสามารถที่จะกะปริมาณได้เลยนะครับก็ประมาณสิบลิตรสำหรับสบู่นะครับเราสามารถที่จะใช้ได้ทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรเราก็สามารถใช้ได้ สำหรับวิธีการทำนะครับเมื่อเราได้สบู่มาเราเตรียมน้ำเรียบร้อยให้เราใช้มือถูสบู่ละลายไปกับน้ำประมาณครึ่งนาทีก็พอนะครับสำหรับสบู่ก็จะมีส่วนที่ทำให้เกิดฟองตัวที่เป็นฟองเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปปิดกั้นรูรับอากาศของพวกมดพวกแมลงที่ไต่ตามดินแล้วก็พวกเพลี้ยต่างๆได้หลังจากที่เราถูไปแล้วนะครับข้อสังเกตก็คือน้ำเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำสีขาวแล้วก็มีความลื่นตัวนี้จะมีกลิ่นหอมของสบู่ด้วยหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย สำหรับวิธีการใช้งานนะครับเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะนำมาลดพืชผักได้เลยเพื่อเป็นการไล่มดไล่พวกแมลงที่อาศัยอยู่ในกระถางอาศัยอยู่ในแปลงปลูกซึ่งเราสามารถที่จะลดตามเวลาที่เราลดน้ำให้กับผักได้เลยใช้ได้ทุกสัปดาห์หรือทุกสิบห้าวันเราทำทีหนึ่งเพื่อเป็นการตัดวงจรเพื่อเป็นการไล่มดเราสามารถที่จะใช้น้ำสบู่เพื่อที่จะไล่มดได้กับผักทุกชนิดหลังจากที่เราลดไปแล้วสามารถที่จะเก็บได้ก็คือเราสังเกตจากกลิ่นของสบู่ถ้าสบู่หมดกลิ่นเราก็สามารถเก็บได้เลยซึ่งน้ำสบู่นะครับเราสามารถที่จะใช้ไล่พวกมดคันไฟหรือมดดำที่อาศัยอยู่ตามดินเนี่ยเราสามารถไล่ได้หมดเลยรวมไปถึงพวกแมลงที่อาศัยอยู่ในดินแล้วก็เป็นพวกแมลงปีกแข็งก็สามารถที่จะไล่ได้เช่นเดียวกันถ้าบางตัวถูกโดยตรงมีฟองด้วยก็อาจจะตายได้เลยซึ่งการใช้หนึ่งครั้งนะครับสามารถที่จะควบคุมพวกมดพวกแมลงต่างๆได้เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับเทคนิคการไล่มดและแมลงด้วยการใช้น้ำสบู่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่ทำเกษตรแบบอินทรีย์หรือเกษตรปลอดสารเพราะว่าตัวสบู่เนี่ยจะมีความปลอดภัยในการใช้งานสูงและก็เป็นสิ่งของที่เราสามารถหาได้ง่ายหาได้ตามบ้านเรือนทุกที่นอกจากนั้นแล้วยังสามารถช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการพึ่งพาสารเคมีลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงไปได้อีกส่วนหนึ่งท่านที่สนใจก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับสำหรับวิธีการใช้น้ำสบู่ไล่มดและแมลงวิธีนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ